ทุกคนคือวันนี้ปอนเอา Garfield ไปตัดขนมานะฮะ คือปอนไม่ได้บอกพี่อานนท์นะว่าปอนจะเอา Garfield ไปตัดขนใช่ไหม ทุกคนจำคลิปก่อนหน้านั้นได้ปะที่แบบพี่อานนท์บ่นว่าทำไม Garfield ถึงขนยาวนะฮะทุกคน ดูสภาพน้องนะฮะ งอนไหม โอ้ยจิ้มตาแล้ว น้องก็ไม่ได้งอนนะฮะทุกคน อาการก็ยังซนได้อยู่นะฮะ อืมเพื่อน เดี๋ยวเราจะมารอดู reaction ของพี่อานนท์นะฮะทุกคน เมื่อพี่อานนท์เห็น Garfield โดนตัดขนนะฮะทุกคนเขาจะว่ายังไงนะฮะ น่ารักไหมทุกคน เออ น่ารักเนาะ <laughs> เมื่อแมวเปอร์เซียอยากเป็นแมวสฟิงค์นะฮะทุกคน นี่ข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นเปอร์เซียใช่ปะ แต่ขนเป็นสฟิงค์ <laughs> เฮ้ยดมอะไรครับ คนเก่งดมอะไรครับ ไปไหนครับ <laughs> ทำไมมันแบบดูสะอาดสะอ้านกว่าตอนผมยาววะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวกับฟิลนะฮะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะ นี่มีขี้ปุ่มด้วยนะ <laughs> เป็นพ่อวัว แม่วัวนม <laughs> แย่เป็นมันอย่างตัวก้นปล่อยอ่ะ อืม ก็ยังดื้อได้อยู่มันใช่งะ นี่ ไปไหน เดี๋ยวปอนจะให้ดูไข่หำกับฟิว ฟิวให้ไข่หำพี่พี่ดูหน่อย เอาไข่หำมาให้พี่พี่ดูหน่อย เอาไข่มาให้พี่พี่ดูหน่อย นี่คือไข่กับฟิวทุกคน <laughs> น่ะ ทำไรอ่ะ ลูกบอลเหรอ อ้อยกัด กัดเขา เขาบอกว่าอย่ากัดเขาเล่นแรงนั่นเราอ่ะ น้องไข่หำบีบไข่แตกเลย ไข่น้อง ไข่อ้ายอาขาทำไมล่ะ <laughs> ปกติน้องจะชอบนอนด้วยนะทุกคน คนเห็นไหม น้องชอบนอนกับพี่อานนท์นะ เดี๋ยวรอป๊าป๊ากลับมาแล้วก็ฟิลเราจะให้ป๊าป๊าดูนะ
ป๊าป๊าปอนคิดว่าป๊าป๊าอานนท์จะว่ายังไงครับ เมื่อเห็น Garfield โดนตัดขนครับ
ก็ป๊าป๊าอานนท์ก็จะชอบ Garfield ไง ไหนน่ารักไหม
ตัว น่ารักน่ารักมากๆตัวเอาไปตัดขนก็ไม่บอกเขาว่า
อืมลูกชายเขา แมว
เอาไปตัดขนก็ไม่บอกไง Garfield โกรธไหม
ไม่โกรธมันซนตั้งแต่เช้าแล้ว
Garfield ไม่โกรธนะครับเนาะ Garfield ไม่โกรธเนาะแบบนี้สบายตัวกว่าเนาะ
<laughs> ก็มัน Garfield มาเข้าฝันเขาบอกว่า อยากเป็นแมวสฟิงค์
อืมมาสฟิงอะไรล่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าปอนไปซื้อมาให้เนาะ
เขารู้หำฟิวหน่อย
อะไรเรา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนัก
น่ารักกว่าเดิมไหม
หนักมากเลยนะเนี่ยตัวใหญ่มากขนาดตัดขนแล้วตัวใหญ่อยู่เลยเนี่ย
หกกิโลกว่า
โอ้ Garfield หกกิโลเลยเหรอครับ
อืม
อืม
ตัวทำอะไรลูกเนี่ย
Garfield ชอบอยู่บนหลังนี่ไง
โอ้ยขึ้นหลังป๊าป๊าแล้วฟิล อ๋อฮาราชาฟิลแมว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 
ถ่ายรูปหน่อย Garfield ถ่ายรูปหน่อย
เออฟิล
ขึ้นหลังแล้ว
กระโดด